คราวนี้นะครับสำหรับเดือนมีนาคมเรามาดูชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับว่าชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมีนาคมนี้นะครับโอ้นะครับเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวพฤษภนะครับจะบอกว่า ไม่ดีก็ไม่ได้สิมันเรียกว่าดีนะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องทุ่มเท เอาจริงเอาจังในทุกๆเรื่องนะครับในช่วงจังหวะนี้เขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเป็นช่วงที่ต้องสู้ต้องลุยหรือต้องกล้าที่จะไปเผชิญหน้ากล้าที่จะออกจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับคุณจะต้องเจอกับปัญหาที่หนักหรืออ่าค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับที่คุณต้องใช้ความกล้าหาญใช้ความเข้มแข็งเข้าไปแก้ปัญหานะครับและแน่นอนครับว่าในบางครั้งแล้วเนี่ยความกล้าหาญความเข้มแข็งของคุณเนี่ยจะเป็นตัวที่เอามาช่วยในเรื่องของว่าการตัดสินใจที่จะทิ้งงานหนึ่งเพื่อไปสู่อีกงานหนึ่งที่ดีกว่า นะครับเพราะนั้นก็มีแนวโน้มการเปลี่ยนงานด้วยนะครับการเปลี่ยนงานหรือการเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อจะมีโอกาสที่ดีขึ้นจะเกิดกับคุณในช่วงนี้นะครับงานไหนก็ตามที่คุณจะได้ถ้าจะดีต้องสู้ต้องลุยต้องบุกนะครับไม่มีงานสบายเลยในช่วงนี้นะครับช่วงนี้งานจะเยอะแล้วก็จะเดินทางบ่อย ก็แล้วก็อาจจะแปลว่าไม่มีเวลากับครอบครัวมากนักนะครับก็แบ่งเวลานะครับให้ดีนะครับคราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเงินช่วงจังหวะนี้ครับ เงินจะได้มาเยอะนะครับมาจากเรื่องการทำงานมาจากเรื่องการเดินทางนะครับได้มาจากเรื่องการติดต่อการเจรจาการแก้ปัญหาให้คนอื่นเขานะครับเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับเป็นข่าวดีนะสำหรับผู้ที่ทำอาชีพพวกนายหน้าพวกแก้ปัญหาพวกค้าขายช่วงนี้น่าจะเป็นการเงินที่ดีมากๆนะครับผม ส่วน ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวความรักช่วงจังหวะนี้ความรักของคุณนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ร้อนแรงนะครับอยากพบอยากเจอทุ่มเทเอาใจใส่กันมากๆนะครับแต่ก็ถูกสกัดขัดขวางจากเรื่องของ ปัญหาจากหน้าที่การงานและแน่นอนครับบางครั้งจะเจอการสกัดขัดขวางจากมือที่สามทำให้อาจจะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกใครนะครับแต่เท่าที่ดูจากดวงแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของการจำเป็นต้องเลือกในเรื่องความรักในที่สุดแล้วคุณจะเจอความรักที่ลงตัวมากกว่าเดิมนะครับถ้าเป็นเรื่องของ การแต่งงานสำหรับคนที่แต่งงานมาแล้วนะครับชีวิตคู่ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุ่มเทกับงานค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อก่อร่างสร้างตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็แบ่งเวลาดูแลกันบ้างนะครับ อ่า มาดูเรื่องของสุขภาพบ้างช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงการเดินทางไปได้ดีนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังบ้างก็คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงหงุดหงิดง่ายขับรถเร็วอาจจะมีการเฉี่ยวชนทำให้เกิดการเสียเงินเสียทองในการซ่อมการ เสียค่าปรับเพราะนั้นก็ขอให้ระวังเรื่องด้านนี้ก็พอนะครับ คำแนะนำสำหรับอาจารย์กมลในสำหรับชาวพฤษภนะครับในช่วงจังหวะของเดือนมีนานี้ชาวพฤษภควรที่จะ ทุ่มเทในเรื่องหน้าที่การงานแต่อย่าลืมเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรักหรือว่าจะเป็นเรื่องของคนในที่ทำงานนะครับอย่าแรงมากอย่าปะทะมากเพราะมันจะทำให้เกิดการแตกหักที่น่าเสียใจนะครับ